รถพึ่งข้าวค่ะ เออแล้วผู้เขียนรถไม่พร้อมขายแหละ ไลฟ์ YouTube
ไม่มาไล่อยู่ตรงนี้ มาไล่
ก็เลยขายอยู่นี่ <laughs> ไม่มีคนที่เดี๋ยวใครเดิน มันยังไม่มีคนที่เพิ่งไลฟ์แต่เดียวเพิ่งไลฟ์
มีว่าถ่ายเลยหนึ่ง
ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งพาไปชมพร้อมกันนะ พี่ๆคนใดค่ะ เข้ามาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรถพร้อมกันเลย นี่วันนี้มีลูกค้ามาดูรถหน้าร้านกันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะมาพร้อมกัน2คันเลย สวัสดี1คนดูด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะน้องแป้งเสรีไทยรถสวยนะคะ ฝ่ายขาย ประจำอยู่ที่สาขาสนามบินนะคะ เสรีไทยของเรามีถึง3สาขาเลยนะคะพี่ๆขาก็จอดรถคละกันเนาะใครอยากได้รุ่นไหนแบบไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่งในอีโคคาร์เก่งขนาดกลางซีด้าน รถครอบครัวรถตู้มีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองให้พร้อมค่ะวันนี้ ในส่วนของรถเชิงพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้ทึบคอกเรือพอเดิมคอกเรือพอลอยและรถไปถึงรถฟู้ดทรัคเราก็มีให้เช่นกันนะคะพี่ๆค่ะอยากได้คันไหนอยากได้แบบไหน สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าถามว่าด้านหลังคืออะไรเดี๋ยวแป้งพาไปชมนะ ด้านหลังคือศูนย์บริการของเราค่ะพี่ๆค่ะเราก็มีพี่ๆช่างเนาะคอยตรวจเช็คให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจเช็คช่วงล่างนะคะ ตรวจเช็คในส่วนของตัวรถแต่ละจุดต่างๆค่ะนี่ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ ขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันด้วยค่ะพี่ๆค่ะมีการ ตรวจเช็คช่วงล่างเนาะแล้วก็เปลี่ยนยางให้นะคะมีลิฟต์มีขึ้นลิฟต์ให้นะคะพี่ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะนี่เลยนะเดี๋ยวพาไปชมกันก่อนนะคะพี่อยากได้คันไหนอยากดูคันไหนก็สามารถแจ้งน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ เบื้องต้นขอแจ้งในส่วนของสาขากันก่อน ของเรามีถึง3สาขาเลยค่ะ สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะ ถนนมิตรไมตรี สาขาที่2อยู่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และสาขาที่3นะคะ อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานทางเข้าโรงเรียนภูธร8ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ดูช่างของเรานะเหมือนว่างนะคะ สวัสดี4คนดูด้วยนะคะพี่ๆคนใดอยู่พื้นที่ไหนก็สามารถซื้อรถได้นะคะเพราะเราขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยไม่ว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะหรือว่าจังหวัดใดของภาคเหนือเราก็ขายให้ได้เช่นกันนะสวัสดี21คนดูด้วยค่ะโอ้โหคนดูขึ้นไวมากนะคะพี่ๆค่ะเบื้องต้นแล้วนะคะต้องมีลูกต้องพี่ๆเนาะต้องมีอายุ20ปีขึ้นไปนะคะไม่เกิน65ปีหรือรวมผ่อนแล้วไม่เกิน75ปีนะคะ ทำอะไรครับสวัสดีค่ะคุณซุ้มผมขอซื้อ1คันครับสวัสดีคุณณัฐิชาด้วยนะคะคุณณัฐิชาอยู่ที่ไหนเอ่ยสามารถพูดคุยกันได้นะคะสามารถพูดคุยกันได้ทุกท่านเลยหากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะเพราะเราขายออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วเนาะ ถ้าไม่สะดวกมาดูรถนะคะสามารถวิดีโอคอลดูรถกันได้อายุผม30ปีแล้วครับได้ค่ะสนใจเป็นรถรุ่นไหนคะคุณณัฐิชา คุณณัฐิชาอยู่จังหวัดไหนเอ่ย ลูกค้าค่ะกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้เลย ถ้าไม่สะดวกมาดูรถนะคะถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกมาดูรถไม่เป็นไรนะคะสามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะคะสามารถวิดีโอคอลกับเซลล์ดูรถได้เลยหรือลูกค้าคนใดนะคะที่อยากเซ็นไฟแนนซ์นะคะแต่ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่บ้านก็ไม่เป็นไรเช่นกันค่ะเรามีไฟแนนซ์รองรับให้ถึงหน้าบ้านเนาะลูกค้านั่งรออยู่ที่บ้านเลยนะคะติดตามแล้วครับขอบคุณค่ะคุณซุ้ม คุณซุ้มอยู่จังหวัดไหนคะ คุณณัฐิชาอยู่จังหวัดไหนเอ่ยสามารถพูดคุยกันนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะแต่เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลย นะคะนี่เราไปมีรถให้เลือกได้หลายรุ่นเลยนะคะนี่ ยาริส วีออสนะคะอันติซีวิคแคมรี่แอคคอร์ดนะคะครอส HRV นะคะแล้วก็ในส่วนของ Innova ก็มีมาให้นะคะรถตู้ก็มีให้นะคะพี่ๆขาอยากดูรุ่นไหนแจ้งน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ เมื่อกี้พูดถึงลูกค้าต่างจังหวัดใช่ไหมรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะหรือถ้าในวันรับรถนะคะถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่เต็นท์ก็ไม่เป็นไรเช่นกันนะคะน้องแป้งมีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเชียงใหม่ก็ส่งมาแล้วนะคะยะลาก็ส่งมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะรอรับรถหน้าบ้านได้เลยก็รถกรณีที่รถไม่ตรงปกนะคะไม่เหมือนที่คุยกันไว้พี่ๆค่ะไม่ต้องกังวลเลยพี่ๆไม่ต้องรับรถนะและเราคืนมัดจำให้ด้วยนะคะบอกเลยของเราเนี่ย support ให้ลูกค้าทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวน้องแป้งให้โปรโมชั่นกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะซื้อกับน้องแป้งรับไปเลยค่ะส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทขับรถฟรีก็10วันนะคะดอกเบี้ยพิเศษมีมาให้ค่ะพี่ๆค่ะมีในส่วนของไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันนะคะมีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีในส่วนของ บริการฉุกเฉินบนท้องถนนค่ะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นลืมกุญแจไว้ในรถยางอะไหล่มีปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมนะคะก็สามารถเรียกรถยกรถสไลด์ได้24ชั่วโมงเลยพี่ๆนะเราดูแลเป็นเวลา2ปีนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้คันไหนอยากดูคันไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสวัสดี36คนดูด้วยค่ะพี่ๆค่ะโอ้โห สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งขอไอ้นี่สักครู่นะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถได้เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เราดูแลให้เต็มที่เลยค่ะ อยากได้คันไหนแจ้งน้องแป้งได้เลยนะ ยิ่งลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ ยิ่งจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะ แจ้งได้นะคะดี24 คนดูด้วยนะคะ เราไปต่อกันดีกว่าค่ะสำหรับคันแรกนะคะ กับ Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ เป็นปี 2022 ค่ะ มี 2 สีด้วยกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ มีทั้งสีดำและมีทั้งสีขาวนะคะ สีดำนะคะ เป็นปี 2022 เนาะเลขไมล์70,000 ราคาอยู่ที่ 419,000 ค่ะ และสีขาวเลขไมล์30,000 ราคาอยู่ที่ 429,000 นะคะ 2 คันนี้เป็นปี 2022 เหมือนกันเลยค่ะพี่ๆค่ะภายใน ก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนค่ะ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้และเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บสวยๆเลย พี่ๆค่ะนี่เดี๋ยวให้ชมภายในนะ นี่จะบอกว่าภายในสวยมากนะคะ เขามีลูกเล่นของเขาก็คือนี่เดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะพี่ๆค่ะ ภายในรถก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ ก็ถือว่าดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ สวัสดี 19 คนดูด้วยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนี่แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะนี่สภาพสวยๆเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะ นี่พี่ๆค่ะสามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้เลยนะ สามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้เลยนะคะ นี่ด้านหลังของเขาก็จะมีสภาพอย่างนี้เลยนะคะ ใหม่ทุกจุดนะคะ เบาะด้านหลังก็สามารถแบ่งพับได้เป็น 60-40 นะคะ หัวหมอนสาย belt ISOFIX มีมาให้ครบทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆนี่คันนี้ปูพรมด้านล่างให้ด้วยนะคะ ปูพรมให้ทั้งคันเลยนะ ชุดแต่งด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้เนาะและสเกิร์ตมีให้รอบคันเช่นกันนะคะ ส่วนคันสีขาวเนี่ยจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆคนใดสนใจคันไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนะทำไมถึงไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะสักครู่นะคะพี่ๆค่ะแล้วแม่งไม่เห็นคอมเมนต์เลยเดี๋ยวขออนุญาตลงใหม่ได้ไหมอ่ะไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะสักครู่นะคะพี่ๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ไอทีทำให้ดีกว่า เดี๋ยวให้ไอทีทำให้นะคะ โทรศัพท์ไม่เห็นคอมเมนต์นะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยตอนนี้ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ สอบถามกันได้นะคะ นี่โทรศัพท์ที่ไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะโทรศัพท์และ YouTube แล้วอยู่ๆคอมเมนต์หาย
ยังไม่โหลด
ทำไงอ่ะต้องทำไงได้บ้างใช่ต้องทำไงได้บ้างนี่ไม่ขึ้นอะไรเลยนอกจากด้านบน
นี่ไลฟ์อยู่เหรอ
แล้วอยู่แล้วมันก็หาย
ลองออกแอปเข้ามาดู
แล้วมันหายไหม
ไม่หาย
ไม่หายนะโอเค ติดตามนะคะโอเคขอบคุณค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะไปกันต่อดีกว่านะคะเมื่อกี้คอมเมนต์หายก็เลยให้น้องเขามาทำให้นะคะนี่ไปกันต่อเลยโอ๊ยมืดจัง นี่นะคะมาเดี๋ยวน้องแป้งพูดถึง 4 Wheel กันก่อนนะคะสำหรับ 4 Wheel น้องแป้งมีให้นะคะทั้ง Revo และก็ D-Max นะคะพี่ขามีให้ทั้ง Revo และ D-Max เลยนะถ้าเป็น 4 Wheel นะคะในส่วนของคันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีเทาดำเนาะเป็น Toyota Revo Single Cab นะคะ 2.8 NT ค่ะไม่ว่าจะพาเข้าสวนเนาะบรรทุกปาล์มบรรทุกยางได้ทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นปี 2023 นะคะมีถึง 2 สีด้วยกันค่ะมีสีเทาและมีสีเทาดำราคาอยู่ที่ 609,000 นะคะพี่ๆใครชอบ Revo นะคะ 4 Wheel ก็สามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้เลยนะคะคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ 39,000 นะคะราคา 609,000 มาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่าค่ะกระจังหน้าสีดำนะคะไฟหน้าฮาโลเจนอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆและชุดแต่งมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าครึ่งแสนที่เราใส่ให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม็กแฮมเมอร์นะคะยางออโบรซุ้มล้อบันไดข้างกันชนหลังใส่มาให้ครบทั้งหมดเลยนะคะแม็กไลเนอร์ก็มีมาให้เช่นกันนะพี่ๆคนใดอยากได้นะคะก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยหรือถ้าชอบเป็น D-Max เนี่ยน้องแป้งก็มีให้นะคะ Isuzu D-Max Spark EX 3.0S มีทั้งปี 2022 และปี 2023 นะคะก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 549,000 นะคะพี่ๆค่ะก็เข้ามาดูรถได้เช่นกันนะคะชุดแต่งใส่ให้เหมือนกันเลยมาชมรถตู้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับรถตู้ของเรานะคะพี่ๆค่ะก็มีทั้งคอมพิวเตอร์นะคะและเวนจูรี่นะคะพี่ๆค่ะคันนี้ก็เป็น Toyota Venturi นะคะ 3.0V นะคะคันนี้เป็นตัว V ค่ะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นประตูไฟฟ้าเนาะพิเศษหน่อยนึงปุ่ม push start นะคะประตูไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะก็สามารถปรับได้นะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะพี่ๆค่ะคันนี้เป็นปี 2018 พี่จะเอาไปบรรทุกลูกค้าบรรทุกนักเรียนนะคะทำป้ายเหลืองทำป้ายฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะคะในส่วนของตัวเบาะก็สามารถปรับมาหันมานี่ชนกับ ผู้โดยสารด้านหลังได้นะคะถือว่าสะดวกมากๆพนักพิงวางแขนก็มีมาให้ครบ นะคะพี่ๆค่ะบอกเลยนะคะคันนี้ที่นั่งก็3 3 2 2นะคะพี่ค่ะมีในส่วนของ เบาะผู้โดยสารก็มีมาให้เช่นกันนะพี่จะไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ด้านบนก็มีทั้งแอร์นะคะพี่ๆค่ะมีหน้าจอนะคะเพดานก็สะอาดอย่างนี้เลย นะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจรถตู้ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือแวนจูรี่น้องแป้งก็มีให้นะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับประตูไฟฟ้า นะคะพี่ๆค่ะราคาก็ 800,000 up นะคะถ้าเป็นไฟฟ้าถ้าเป็นตัว V เนาะราคาก็ 800,000 up นะคะนี่ปุ่ม push start มีมาให้นะคะพี่ค่ะในส่วนของแผงประตูของเขาก็ได้เป็นสีดำค่ะประตูปรับไฟฟ้าที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะช่องใส่เอกสารมีมาให้ครบทั้งหมดเลยนี่ปุ่ม push start นะคะพี่ค่ะและในส่วนของ ปรับกระจกนะคะมีมาให้นะคะพวงมาลัย power หน้าจอ touch screen ค่ะแอร์ manual นะคะแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะนี่คอนโซลแล้วก็จะได้เป็นสีดำนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายเนาะเบาะด้านหน้าก็ได้เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะ นี่ช่องพนักพิงวางแขนนะคะก็สามารถใส่ของได้นะคะอันนี้เลยเนาะฝั่งทางผู้โดยสารก็นั่งได้หนึ่งท่านนะคะนี่ฝั่งคนขับหนึ่งท่านนะคะหัวนงหัวน็อตนะคะพี่ค่ะสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดไม่มีขยับนะคะนี่ สภาพสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดสนใจอยากเอาไปวิ่งนักเรียนรับส่งนักท่องเที่ยวก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ในส่วนของตัวล้อได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานค่ะยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ Toyota Venturi นะคะ 3.0 V นะคะนี่มาดูคอมพิวเตอร์กันบ้างนะคะสำหรับ Toyota Commuter น้องแป้งก็มีให้ทั้งหน้าสั้นและทั้งหน้ายาวค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ก็เป็นปี 2019 เนาะราคาเริ่มต้น 700,000 นะคะพี่ๆค่ะสำหรับรถตู้เนี่ยจะเป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานราชการนะคะทั้งรัฐบาลหรือว่าเอกชนเพราะฉะนั้นเป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานใช้งานไม่หยาบอยู่แล้วนะคะคันนี้เป็นปี 2019 นะคะของเราก็มีตั้งแต่ปี 2018 ขึ้นไปนะคะมีทั้งแต่ง V ไม่แต่ง V นะคะพี่ๆค่ะนี่ดูเพดานนะสะอาดทุกจุดเลยนะคะคันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่เช่นกันนะไม่มีรอยเจิมใดๆนะคะพี่ค่ะมีในส่วนของเขาเรียกว่าจอทีวีนะคะมีมาให้เนาะหน้าจอนะคะหน้าจอมีมาให้นะคะลำโพงถึง4ตำแหน่งกันเลยนะคะคันนี้ค้อนทุบกระจกถังดับเพลิงมีมาให้ครบนะคะด้านหน้านะคะพี่ค่ะก็ได้เป็นเบาะหุ้มหนัง นะคะแถมยังมีในส่วนของเบาะเสริมมาให้ด้วยนะคะนี่ โอ้ไม่สามารถเปิดครั้งเดียวได้นะคะพวงมาลัย power ค่ะพี่ๆค่ะหน้าจอ touch screen มองเห็นไหมเอ่ยมันย้อนแสงอ่ะ นี่หน้าจอ touch screen นะคะแอร์ manual นะคะแล้วก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะในส่วนของตัวล้อได้เป็นล้อกระทะค่ะยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเช่นกันคันนี้ได้เป็นผ้าม่านรอบคันนะคะพี่ค่ะไม่ใช่รอบนะคะเรียกว่าผ้าม่านทั้งคันนะคะในส่วนของตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะหุ้มหนังอย่างนี้เลยนะคะเกาะกลางมีมาให้นะคะตกแต่งด้วยลูกเล่นลายไม้นะคะพี่ค่ะนี่ เขาเรียกว่าพนักพิงพนักแขนเนาะนี่ก็มีมาให้เช่นกันนะคะ ปึ๊บ นี่ด้านหลังนะคะถานวางอาหารนะคะพี่คะหรือว่าแก้วน้ำเนาะมีให้ถึง2ตำแหน่งกันเลยนะคะนี่หรือว่าที่วางแก้วน้ำมีให้ถึง2ตำแหน่งกันเลยนะคะถาดวางอาหารก็มีมาให้เช่นกัน นะคะคันนี้ 433นะพี่ค่ะ433นะคะสวัสดี24คนดูด้วยนะคะสำหรับ Toyota Commuter นะคะ 3.0 GL คันนี้ 3.0G นะคะพี่ค่ะถ้าเป็น GL เนี่ยเป็นตัวหน้ายาวเนาะคันนี้หน้าสั้นนะคะก็เป็น 3.0G คันนี้นะคะพี่ค่ะมีทั้งลำโพงค้อนทุบกระจกนะคะแล้วก็ถังดับเพลิงมีมาให้ครบทั้งหมดเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนัทนิชา กิตนุสุนนะคะสวัสดีด้วยค่ะคุณนัทนิชาสนใจรถรุ่นไหนนัทนิชาเนาะสนใจรุ่นไหนแจ้งน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆคนใดสนใจรุ่นไหนสามารถแจ้งน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะรถตู้ของเราเริ่มต้น 700,000 นะคะมีตั้งแต่ปี 2018 ขึ้นไปนะคะอยากได้คันไหนอยากดูคันไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวให้ดูในส่วนของหัวน็อตแต่ละจุดนะคะพี่ค่ะหัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะพี่ค่ะในส่วนของตัวยางต่างๆนะตัวทรงตัวซีลนะคะนี่ ให้ดูนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะนี่บอกเลยว่าแน่นมากค่ะพี่ๆค่ะนี่แน่นมากนะคะใครอยากดูจุดไหนนะคะ อยากดูตรงไหนแจ้งน้องแป้งนะเข้ามาได้เลยหัวน็อตห้องเครื่องเม็ดอาร์คนะคะน้องแป้ง ให้ดูได้ทุกจุดเลยนะคะไอตัวนี้หน้าสั้นเนาะเดี๋ยวพามาชมหน้ายาวกันบ้างนะคะสำหรับ Toyota Commuter หน้ายาวนะคะน้องแป้งก็มีให้นะคะคันนี้เครื่อง 2.8 GL ค่ะเป็นปี 2019 ราคาอยู่ที่ 999,000 นะคะ 999,000 ได้อะไรบ้างนี่เลยนะคะ เริ่มจากในส่วนของ กระจกทรงหูช้างนะคะ มีมาให้เนาะเป็นรุ่นใหม่นะคะ สวัสดีคุณสมบัติด้วยค่ะ นี่ไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะพี่ค่ะและภายในนะคะ บอกเหมือนรูบอดมากนะคะ ภายในเป็นสี two-tone ค่ะนี่พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power หน้าจอ touch screen นะคะแอร์ manual เกียร์ manual 6 speed เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ สวัสดี 20 คนดูด้วยค่ะพี่ๆค่ะมาเดี๋ยวพามาชมภายในกันสำหรับรถตู้หน้ายาวนะคะ รับส่งนักท่องเที่ยวรับส่งนักเรียนได้ทั้งหมดเลยนะคะพี่ค่ะ ด้านหลังเนาะก็ได้เป็นเบาะ3 3 3นะคะพี่9ที่นั่งนะคะ และด้านหน้าอีก2ที่นั่งนะคะพี่ๆค่ะมีมาให้ครบทั้งหมดเกาะกงเกาะกลางมีมาให้ค่ะลำโพงถึง4ดอกกันเลยทีเดียว2คู่นะคะลำโพงมีมาให้ถึง2คู่เลยนะคะค้อนทุบกระจกถังดับเพลิงมีมาให้ทั้งหมดนะคะนี่พนักพิงวางคงวางแขนนะมีมาให้นะคะพี่ค่ะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตนะคะพี่ๆค่ะ นี่ด้านหลังนะคะกระเป๋ามาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้เนาะถาดวางอาหารที่วางแก้วน้ำมีมาให้ครบทั้งหมดเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่กำลังมองหารถตู้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าสั้นหน้ายาวคอมพิวเตอร์ไวจูรีน้องแป้งมีให้ทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆค่ะสามารถเข้ามาชมกันได้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถกันได้เลยนะคะ ของเรามีถึง3สาขาด้วยกัน สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกค่ะ สาขาที่2อยู่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือสาขาที่น้องแป้งยืนพูดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ และสาขาที่3อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตะปานค่ะทางเข้าโรงเรียนภูธร8นะคะพี่ๆสะดวกพื้นที่ไหนสามารถแวะเวียนเข้ามาดูรถกันก่อนได้เลยนะคะร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดเวลา 8.30 นาฬิกานะคะถึง 17.30 นาฬิกาเพราะฉะนั้นวันหยุดนะคะแต่เลิกเราก็เปิดให้เช่นกันนะคะ อยากดูคันไหนก็เข้ามาดูรถกันก่อนได้เลย นะคะพี่ๆค่ะถัดมานะคะ ในส่วนของรถครอบครัวไม่ว่าเป็นรถ SUV หรือว่ารถ PPV น้องแป้งก็มีให้นะ มีทั้ง HRV นะคะ Innova แล้วก็ Cross นะคะพี่ๆค่ะบอกเลยนะ รถของเราทุกคันมีการตรวจเช็คโครงสร้างแล้วก็อะไหล่รถจากบริษัทจีเชอร์274 จุดค่ะพี่ๆค่ะ มีใบเซอร์รองรับให้พร้อมนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้เดิมแน่นอน 100% นะคะไม่มีตัดต่อไม่มีสมสร้างและไม่มีติดแก๊สค่ะพี่ๆใครอยากได้คันไหนอยากดูคันไหนก็สามารถสอบถามน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ ยิ่งของเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยรถมีปัญหาตรงไหนนะคะพี่ขาสามารถพาเข้าศูนย์บริการของเราได้เลยนะ เราดูแลตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าพี่ๆจะซื้อรถจากทางร้านเราไปเป็น10 ปีหรือ 20 ปี เราก็ยังฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานอยู่นะคะรถเข้ามาใหม่ปั๊บเรา มีที่ทำสปานะคะพี่ๆค่ะเราดูแลใน ทุกขั้นตอนนะคะ เราดูแลทุกขั้นตอนเลยพี่ๆเรามีที่ทำสปาให้นะคะรถเข้ามาปั๊บเราทำสปาก่อนเลยนะคะอันดับแรกหลังจากนั้นเราก็ส่งไปที่ ทำสปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาเข้าศูนย์บริการค่ะมีพี่ๆช่างคอยตรวจเช็คให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเนาะตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เปลี่ยนยางเราทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ มีพี่ๆช่างคอยดูแลให้อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ขารถของเราในสต็อกนะมีถึง3สาขากันเลยและเราจอดคละกันนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะซื้อรถสาขาไหนก็สามารถซื้อได้ทั้งหมดเลย ถึงน้องแป้งจะประจำอยู่ที่สาขาสนามบินพี่ๆก็สามารถซื้อกับน้องแป้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะ อยากได้คันไหนอยากดูคันไหนก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้ พี่ๆค่ะนี่มีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านอีกแล้วนะ มีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านอีกแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าปังมากค่ะพี่ๆวันนี้ปังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งขออนุญาตรับลูกค้าสักครู่นะคะ พี่ๆค่ะน้องแป้งขออนุญาตรับลูกค้าสักครู่นะ นี่สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยากดูคันไหนแจ้งน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
น้องแป้งอยู่ไหม
ใช่หนูค่ะ
อ่าพี่คุยกับพี่ใน
อ๋อพี่
พี่แอน
แอนอ๋อโอเคค่ะ ลูกค้าไหม พี่แอนพี่แอน พี่ค่ะนี่ดูกันต่อได้เลยนะคะ อยากดูคันไหนแจ้งน้องแป้งได้เลยนะคะ อยากดูคันไหนแจ้งน้องแป้งได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ
น้องมารับช่วงน้องแป้งต่อไปเลยไลฟ์สดต่อไปเลย
นี่สักครู่นะ เดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมคันอื่นกันต่ออีกนะคะพี่ๆค่ะ
ส่วนตัวนะคะส่วนตัว
ได้น้องต่อไปเลยน้องแป้งติดลูกค้า
นี่ สักครู่นะเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมคันอื่นกันต่อเหลืออีก10 นาทีเดี๋ยวน้องแป้งลงไลฟ์ก่อนก็ได้นะคะพี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวน้องแป้งเข้าเดี๋ยวแป้งพาไปไลฟ์ใหม่นะคะพี่
กระบะเก็บออโต้
เดี๋ยวน้องแป้งติดลูกค้าเดี๋ยวน้องแป้งมาไลฟ์ต่อนะคะพี่ๆรอน้องแป้งสักครู่นะคะ
เดินทางไปได้เลย